ฝึกโยคะกับอาจารย์ที่ว่าวันนี้เป็นโยคะบำบัดโรคกรดไหลย้อนนะคะใครมีปัญหาเรื่อง ระบบ การย่อยเนาะลำไส้เนาะวันนี้เราจะเน้นท่าในการบิดตัวที่จะช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ การทำงานของช่องท้องนะรับส้นเท้านะจ๊ะ ตำมือเอาตำนิ้วโป้เอานิ้วทั้งสี่ตำนิ้วโป้นะคะเราจะใช้ตรงสันตรงนี้นะคะในการ เราจะใช้สันนิ้วชี้ในการนวดช่องท้องเวลาเราพับตัวแล้วเราจะบิดให้ กระดูกข้อมือ อยู่ตรงกับช่องท้องพอดีนะคะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นมาจะค่อยๆบิดข้อมือ เห็นไหมเอ่ยให้กระดูกกับสันกระดูก เป็นเส้นตรงขนานกับพื้นเนาะแล้วค่อยๆก้มลงพับตัวลง จะสังเกตว่า ถ้าพับแล้วรู้สึกตุกๆอันนี้คือพับ ลำตัวได้ถูกต้องแล้วนะคะหายใจเข้าหายใจออกวางนะคะตรงนี้ได้วางไม่ได้ไม่เป็นเอาเท่าที่ไหวนะคะ ค้างไว้5 3 2 1ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ทำสองรอบเนาะหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกค่อยๆบิดข้อมือให้กระดูกข้อมือหันเข้ามา ลำตัวนะคะและค่อยๆพับลำตัวลง วางนะคะไว้วางไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะเอาเท่าที่ร่างกายเราไหวเอาไว้5 4 3 2 1ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ต่อไปเราจะทำท่า นางฟ้าเนาะ ส่งเท้าขวา ขนานกับพื้น เริ่มด้วยท่าพีเจียนนะคะแล้วลากหลังเท้าซ้ายลงคว่ำสะโพกลงนะคะ ถ้าเป็นมือใหม่ให้เอาฝ่าเท้าเข้าใกล้กับหน้าขาซ้ายแต่ถ้าเป็นฝึกมานานแล้วให้ฝ่าเท้าตั้งฉากกับพื้นนะคะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น ค่อยๆเดินไปด้านหน้า พับลำตัวลงเอาหน้าอกวางพื้นได้วางนะคะวางพื้นได้วางเอาไว้3 2 1ยกลำตัวกลับขึ้นมา เราจะไปสู่ท่าที่ถนัดแล้วนะคะท่าที่ ใครๆก็อยากจะทำสำหรับผู้ฝึกโยคะเนาะมันเป็นท่าที่ถ่ายรูปแล้วสวยยกขาซ้ายขึ้น เอา มือซ้ายเอาข้อศอกซ้ายทับกับ ขาซ้ายไว้นะคะถ้าไหวแค่นี้ก็อยู่แค่นี้ไม่เป็นไร แต่ถ้าไปต่อได้ถ้าไหวนะคะเอาแขนขวาอ้อมไปจับประสานกันกับแขนซ้าย แล้วยกลำตัวขึ้นค้างไว้3 2 1คลายท่าค่ะ นี่ ก้าวเท้าขวาคู่เท้าซ้ายโค้งลำตัวไปด้านหน้าสู่ท่าแพลงแล้วยกเท้าซ้ายมา ตรงกลางระหว่างมือให้ปลายเท้าซ้ายอยู่ใกล้กับนิ้วก้อยมือขวานะคะ แล้วคว่ำสะโพกขวาลงวางลอดหลังเท้าขวาลงหายใจเข้าหายออกเลยแล้วนะค้างไว้ ตามน้ำหนักลงทีละว่าโค้งได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ3 2 1ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ต่อนะคะถ้าไหวนะคะถ้าไม่ไหวก็ค้างไว้ท่านี้ได้แล้วก็ค้างไว้ท่า5 รอบลมหายใจแต่ถ้าไปต่อได้ไปต่อเลยนะคะยกขาขวาขึ้น หาเพดานแล้วเอามือเกี่ยวเอาเท้าขวาเกี่ยวกับศอกขวา นะคะหายใจเข้าหายใจออกเอามือซ้ายอ้อมไปจับประสานไว้กับมือขวา ที่เกี่ยวเท้าอยู่นะคะหายใจเข้าหายใจออก 5 4 3 2 1 อันนี้ยิ้มสวยๆถ่ายรูปสวยค่ะ คลายค่ะ ฝึกโยคะอย่าเครียดฝึกโยคะต้องมีความสุขในการฝึกหายใจเข้าหายใจออกส่งเท้าซ้ายขึ้นเท้าขวาโน้มตัวไปด้านหน้าสีข้างแขนเข่าอกข้างวางพื้นสไลด์ตัวขึ้นเป็น up dog ยกสะโพกขึ้นเป็น downward facing dog กดส้นเท้าลงติดพื้นกดหัวไหล่ให้ห่างหูส่งสะโพกขึ้นหาเพดานตามองไว้ที่ตรงกลางระหว่างฝ่ามือค้างไว้3 2 1จากนั้นเราจะบิดตัวท่า basic พื้นฐานที่เราฝึกกันทุกวันเหยียดขาทั้งสองไปด้านหน้านะคะตั้งชันเท้า ขวาขึ้นแบบคว่ำไปที่ หัวเข่าซ้ายหายใจเข้าเอาแขนซ้ายโอบกอดแขนขวาอันนี้ option แรกแล้วส่งแขนขวาไปด้านหลังบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปอันนี้ option แรกมือใหม่แค่นี้ไหวแค่นี้มีแค่นี้ถ้า option 2นะคะส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดานแล้วที่หัวเข่าขวา บิดมองข้ามหัวไหล่ ขวาไปนะคะ ถ้าแค่นี้ยังรู้สึกว่ายังตึงไม่พอจับที่ปลายเท้า ปลายเท้าขวาแล้วบิดมองข้ามหัวไหล่ขวาไปนับ5 4 3 2 1คลายค่ะเปลี่ยนข้างนะคะ ตั้งชัน เข่าซ้ายขึ้นแล้ววางเท้าซ้ายคว่ำหัวเข่าขวาค่ะหายใจเข้าเอาแขนขวาโอบกอดหัวเข่าซ้ายแล้ววางมือซ้ายไว้ด้านหลังเพื่อประคองรับน้ำหนักนะคะประคองการทรงตัวไม่ใช้น้ำหนัก ลงที่ฝ่ามือนะคะ ถ้าเอาแค่แรกแค่นี้ไหวแค่นี้เอาแค่นี้แล้วค้างไว้5 รอบลมหายใจถ้าไหวไปต่อได้ค่ะส่งแขนขวาขึ้นหาเพดานแล้วบิดเอาแขนเอาศอกขวาขัดหัวเข่าซ้ายบิดมองข้างหัวไหล่ซ้ายไปด้านหลังค้างไว้ถ้าแค่นี้ยังรู้สึกว่าตึงไม่พอเอามือจับที่ข้อเท้าซ้ายได้ค่ะอันนี้จะตึงเพิ่มมากขึ้นแล้วบิดลำตัวขึ้นได้มากขึ้นนะคะมองข้ามหัวไหล่ซ้ายไป3 2 1คลายท่าค่ะกอดเข่าที่อกค่ะ เทวดาก่อนเลิกฝึกนะคะกอดเข่าที่อกแล้ว โก่งหลังเอาหน้าผากวางที่หัวค่ะค้างไว้3 2 1ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะเป็น
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย.